จริงๆในภาพรวมถ้าในแง่ของการวางคน อันนี้มันเป็นเหมือนที่คุณแบงค์พูดแหละอ๋อยไม่รู้จะใช้คำว่ามันเป็นการปูทางไปสู่การมองหลังจากสี่เดือนหรือเปล่า และมันเป็นวิธีที่ดีที่คุณอนุทินใช้ อาจจะทำให้คนติดใจแล้วก็กลับมา เป็นกลยุทธ์หนึ่งที่สำคัญเลยอ่า
ใช่ใช่ผมคิดว่าในเชิงผลลัพธ์ว่ามีผลบวกต่อเศรษฐกิจเดี๋ยวเราว่ากัน
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมแต่ว่าผลบวกต่อใจของประชาชนกับการหยิบเนี่ยตอนนี้คือได้ไปแล้วแกสลัดคราบของการที่แบบว่าเป็นพรรคนู้นพรรคนี้ไอ้แยกกันอะ
<chuckles> อ่า อืม
อย่างรัฐมนตรีช่วยคลัง
อืม
ก็ไปดึงคุณต่อวรภัค
ใช่
ที่เป็นทีมเจรจาบินไปเจรจาภาษี
ค่ะ อ่า
ในยุคก่อนหน้านี้ด้วย
ค่ะ
ก็แสดงให้เห็นว่าคือแกไม่แคร์ขอให้เป็นคนเก่ง
รวมได้ อ่า
ขอให้เป็นคนเก่งมาเพราะฉะนั้นผมคิดว่าด้วย
อืม
mindset แบบนี้ผมคิดว่า
อืม
อย่างน้อยๆระยะสั้นได้ใจ
ค่ะ
แต่คำถามมันจะเกิดขึ้นอีกเยอะมากมายตามมาหลังจากนั้น
อ่าฮะ
อย่างเช่นสี่เดือนห้าเดือน
อืม
จะยุบจริงไหม
อืม
จะมีโครงการงูเห่า
อืม
ดูดขึ้นไปเพื่อทำให้ฐานเสียงจำนวนเพิ่มขึ้นไหมแล้วถ้าเป็นอย่างนั้นจริงกระแสประชาชนจะตอบรับยังไงผมคิดว่าเกมทุกอย่างระหว่างนี้ก็คงต้องว่ากันไปตามช็อต
อืม อ่าฮะ อือฮึ
แต่ผมคิดว่าความตั้งใจของคุณอนุทินที่พูดทุกครั้งแกก็บอกว่ายุบทุกครั้งนะ
อืม
ก็ต้องมารอดูกันว่าเป็นยังไง